สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมกอฟนะครับ หัวข้อในวันนี้เราจะมาคุยกันถึง 5 สิ่งที่มือใหม่ห้ามทำเด็ดขาดถ้าไม่อยาก ID พังนะครับ ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เรื่องแรกนะครับคือการใช้ Original Resin ไปอย่างเปล่าประโยชน์ เราสามารถนำ Original Resin ไปใช้กับอะไรได้บ้างมาดูกันนะครับ อันดับแรกคือ Leyline Outcrops นะครับ ซึ่ง Leyline อันนี้ก็จะมี 2 สีด้วยกันถูกไหมมันจะเป็นหมอกสีฟ้ากับหมอกสีทอง อาจจะสีทองหรือสีเหลืองก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ แต่ว่ามันจะใช้ทั้งหมด 20 เรซินนะครับในการแลกของรางวัล ซึ่งสีฟ้าเนี่ยก็จะได้เป็นสมุด EXP นะครับ ส่วนสีเหลืองหรือว่าสีทองเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของโมราหรือว่าเงินในเกมนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือการลงโดเมนหรือว่าลง dungeon เพื่อฟาร์ม artifact นั่นเองนะครับ จะใช้ทั้งหมด 20 เรซินเหมือนกันในการแลกของรางวัลนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวก normal boss ต่างๆนะครับ จะใช้เรซินในการแลกของรางวัลนะครับอยู่ที่ 40 เรซินและสุดท้ายนะครับผมก็คือ weekly boss นะครับจะใช้ 30 เรซินใน 3 ครั้งแรก และหลังจากนั้นจะใช้ 60 เรซินในการแลกของรางวัลนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับเรียกว่า condensed resin นะครับหรือว่าการควบแน่นเรซินหรือว่าการนำเรซินมารวมกันให้กลายเป็นเรซินที่ใช้แบบคูณ2นะครับในเรื่องของเวลาเล่นตรงนี้เนี่ยก็ในกรณีของคนที่อยากเล่นเกมมันนานนะครับเราก็อาจจะไม่ต้องใช้เป็น condensed resin นะครับไม่ต้องไปทำไว้ก็ค่อยๆใช้ละ20 30 40 ก็ว่าไปนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่มีเวลาเล่นค่อนข้างน้อยนะครับก็อาจจะใช้เป็นทางด้านของ condensed resin แทนนะครับเพราะว่าอันนั้นก็จะประหยัดเวลามากกว่านั่นเองนะครับ Original Resin นะครับทุกๆ 8 นาทีจะเพิ่มขึ้น1 เรซินฉะนั้นเวลาที่เรซินจะเต็มต้องใช้เวลาราวๆ 20 ชั่วโมงในการรอนะครับคือมันนานมากๆฉะนั้นแล้วเนี่ยมือใหม่ผมก็อยากให้นำว่าให้วางแผนในหัวคร่าวๆนะครับว่าจากนี้จะเริ่มทำอะไรนะครับเช่นปั้นตัวละครก็ต้องใช้สมุด XP กับโมรานะครับเราอาจจะเลือกฟาร์มเป็นลายเอาขอบสีฟ้าแล้วก็สีทองสลับกันไปนะฮะคือฟาร์มจนเราได้จำนวนที่เราพอใจแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นได้สมุด XP ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ100-200 เล่มก็ว่าไปฉะนั้นแล้วเนี่ยเราควรจะวางแผนก่อนนะครับว่าเราจะใช้เรซินเนี่ยไปกับอะไรเพราะว่ามันมีเวลา refresh เนี่ยค่อนข้างจะนานมากนะครับเรื่องถัดมานะครับคืออย่าปั้นตัวละครหลายตัวในเวลาเดียวกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยผมเองก็เจอมากับตัวเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าพลาดเหมือนกันนะฮะเลยทำให้ช่วงหลังๆหรือว่าช่วงแบบกลางๆเนี่ยค่อนข้างจะเล่นเกมลำบากแล้วนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นนะครับอาจจะกำลังตื่นเต้นกับการได้เห็นตัวละครใหม่ๆพื้นที่ใหม่ๆในเกมนะครับแต่ว่าเนื่องจากเกมนี้เนี่ยต้องใช้ตัวละครถึง4ตัวในการเล่นนะครับถ้าเกิดเราปั้นตัวละครไหนแล้วอยากแนะนำว่าปั้นตัวละครนั้นให้ถึงจุดสูงสุดนะครับแล้วค่อยมาปั้นตัวละครอื่นตามมาอีกทีนะครับถ้าเกิดเราปั้นตัวละครแรกที่เลเวล40แต่ว่ายังไม่สุดนะครับแล้วเราไปปั้นตัวละครอื่นอีกแบบเนี้ยตัวละครหลายๆตัวเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวละครไหนเก่งเลยนะครับคือมันจะกลางๆไปหมดนะครับ และพอถึงจุดหนึ่งนะครับเราก็ต้องกลับมาปั้นตัวละครนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งมันเสียเวลามากๆนะฮะเรื่องถัดมาที่ห้ามทำเลยคือไม่วางแผนในการฟาร์มนะครับเรื่องนี้สำคัญไม่แพ้กับเรื่องอื่นเลยนะครับเพราะถ้าเกิดเราจะปั้นตัวละครสักตัวนะครับไม่ใช่แค่ว่าเราจะหาสมุด XP อย่างเดียวนะครับมันต้องมีไอเทมอื่นๆเยอะแยะมากนะครับในการจะปั้นตัวละคร1ตัวสำหรับใครที่กำลังปั้นตัวละครนะครับย้ำว่าปั้นแค่ทีละ1ตัวก็พอนะฮะเพราะว่าในหลายๆตัวละครนะครับไอเทมจะใช้แบบเดียวกันนะครับอันนี้ต้องย้ำเลยนะฮะสำหรับมือใหม่เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ตั้งเป้าหมายไว้สัก1ตัวก่อนนะครับแล้วค่อยๆปั้นไปค่อยๆฟาร์มให้กับตัวละครที่เราจะปั้นนะครับค่อยๆทำไปทีละตัวนะครับแล้วก็ถ้าให้ดีกว่านั้นเนี่ยก็ให้เราหาข้อมูลก่อนเลยนะครับว่าตัวละครตัวนั้นใช้ไอเทมอะไรแล้วก็หาได้ในวันไหนด้วยนะครับเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยไอเทมต่างๆที่ drop จาก dungeon เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามวันนั่นเองนะครับเรื่องถัดมาที่ห้ามทำเลยนะฮะก็คือเลือกตัวละครผิดนะครับในเกมนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวละครหลายตัวนะครับแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมองที่ตัวละครเป็นหลักแน่นอนนะครับว่าตัวละครนี้หล่อสวยน่ารักจังนะครับแล้วก็เอามาปั้นก่อนเป็นอันดับแรกแต่ผมก็อยากบอกว่ามันก็ไม่ผิดนะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าเล่นจริงๆเนี่ยอาจจะยากขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆไปปั้นตัวละครสาย support นะครับความเสียหายที่ทำได้โดยรวมก็จะน้อยมากๆนะครับกลับกันนะครับหากเราเลือกปั้นตัวละครที่ทำความเสียหายหลักได้ก่อนเนี่ยเวลาฟาร์มอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะครับผ่าน quest ผ่าน dungeon ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับเรื่องสุดท้ายที่ห้ามทำเลยนะครับคือเชื่อข่าวลือจนลืมสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับต่อให้ข้อมูลมันจะดูแบบเฮ้ยมันน่าเชื่อจริงๆนะครับแล้วก็ในหลายๆครั้งมันตรงนะครับแต่ผมก็อยากให้มองว่าบางทีเราก็ไม่ต้องไปเชื่อมากนะครับสมมติว่าผมอยากได้คาซึฮะมากๆนะครับแต่ว่าใน ID ผมไม่มีจงหลีนะฮะซึ่งในเวอร์ชัน 2.4 ตอนนี้กำลัง rerun จงหลีพอดีแต่ดันไปได้ยินข่าวลือมาว่าคาซึฮะจะมาในเวอร์ชัน 2.5 นะครับพอผมได้ยินปุ๊บเนี่ยผมก็แบบเฮ้ยเก็บ Primogem รอไม่เปิดจงหลีเลยแบบนี้นะครับแบบเชื่อข่าวลือไปแบบ 100% เลยนะครับแต่พอถึงเวอร์ชัน 2.5 กลับไม่มีการ rerun คาซึฮะอย่างที่ผมคิดไว้แบบนี้ผมก็พลาดทั้งตัวละครที่ชอบแล้วก็ตัวละครที่ควรมีติด ID ไปเลยนะฮะเพราะว่าตัวละครช่วง rerun แบบนี้เนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าตัวละครไหนจะกลับมา rerun อีกในช่วงเวลาไหนนะครับเกมนี้เนี่ยการที่มีตัวละครหลายตัวมันจำเป็นจริงๆนะครับต่อให้ใครจะบอกว่ามีตัวละคร4ดาวก็ผ่านพวก Abyss ได้ผ่านคอนเทนต์หลักๆได้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ผิดนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามีตัวละครบางตัวนะครับผมที่มันจำเป็นควรจะมีติด ID จริงๆเนี่ยเราก็จะเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เล่นเกมนี้ได้แบบไม่ปวดหัวไม่ต้องซีเรียสมากนะครับเพราะความสามารถของตัวละครบางตัวเนี่ยมันก็ช่วยให้เราเล่นเกมผ่านได้แบบสบายๆจริงๆนะฮะก็จบไปแล้วนะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นะครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องกอล์ฟนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย